รู้ไหมครับว่า Apple เนี่ยเคยเสียภาษีแค่ 0.005% ในยุโรปเท่านั้น ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิดครับ ภาษีที่ Apple จ่ายเนี่ยเมื่อเทียบกับกำไรเนี่ยนะครับที่ขายสินค้าได้ในยุโรปเนี่ยน้อยมากๆครับ ถ้าจะเปรียบเทียบให้เข้าใจง่ายๆนะครับ ก็คือถ้าบริษัทนี้ได้กำไร 1 ล้านยูโร Apple ก็จ่ายภาษีแค่ 50 ยูโรเท่านั้นครับ น้อยมากเลยใช่ไหมครับ ซึ่งกลยุทธ์นี้นะครับเป็นกลยุทธ์ทางภาษีที่เรียกว่า Double Irish Strategy ครับกลยุทธ์นี้นะครับเกิดจากการจดบริษัทในประเทศไอร์แลนด์ครับและแยกการบริหารจัดการครับให้โอนผลประโยชน์ค่าสิทธิ์ระหว่างกันได้ครับอันเนี้ยทำเพื่อให้สามารถถ่ายโอนกำไรไปยังประเทศที่ต่ำกว่าครับแถมนะครับ Apple ยังใช้ช่องว่างกฎหมายของสหรัฐอีกด้วยครับช่องว่างที่ว่านี้นะครับคือค่าสิทธิ์ที่จะไม่เป็นเงินได้ของบริษัทแม่ในสหรัฐที่ต้องเสียภาษีเนี่ยนะครับถ้ามาจากค่าสิทธิ์ที่บริษัทลูกมีการประกอบธุรกิจอย่างจริงจังซึ่งตรงนี้เนี่ย Apple เขาก็พิสูจน์ได้จากค่าสิทธิ์ที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้นครับสุดท้ายนี้นะครับเรื่องนี้ทำให้ EU สั่งให้ Apple จ่ายภาษีจำนวน 13,000 ล้านยูโรครับหรือคิดเป็นเงินไทยเนี่ยนะครับเท่ากับ 4.8 แสนล้านบาทครับคดีนี้สู้ในศาลยาวนานกว่า 8 ปีเลยครับ Apple เนี่ยเขาก็ยืนยันมาตลอดครับว่าพวกเขาเนี่ยทำถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างครับแต่ล่าสุดครับศาลยุโรปก็มีคำสั่งตัดสินยืนตาม EU ให้ Apple ต้องจ่ายภาษีส่วนนี้ครับทิมคุก CEO ของ Apple ครับก็บอกว่าพวกเขาเนี่ยปฏิบัติตามกฎหมายทุกอย่างครับซึ่งเรื่องนี้ครับก็สะท้อนให้เห็นว่าบริษัทใหญ่ๆครับมักจะใช้ช่องโหว่ทางภาษีเนี่ยในการลดภาระภาษีให้กับบริษัทครับแต่ยังไงก็ตามนะครับความนิยมของ Apple ก็ไม่ได้ลดลงเลยแม้ว่าจะมีข่าวนี้ก็ตามครับซึ่งทุกคนครับคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้คอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดใครสนใจสั่งซื้อ iPhone ผมปักตะกร้าไว้ให้แล้วครับมีตั้งแต่ iPhone ครับ iPad MacBook ไปจนถึงอุปกรณ์เสริมอีกเพียบและที่สำคัญครับตอนนี้มีโค้ดให้กด 11 11 ด้วยนะครับใครสนใจคลิกลิงก์ไปสั่งซื้อได้เลยครับ